สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับ ผม วันนี้แอดมินนะครับ ผมสิพาพี่น้อง มาที่วัดหนองจิก อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องสงสัยหลายนะครับข้องใจหลาย นะครับ เกี่ยวกับโชคลาภอยู่ที่วัดหนองจิกนี่นะครับ บางท่านก็อาจสิได้โชคลาภจาก สถานที่แห่งนี้ บางท่านก็อาจสิบ่มีโชคลาภ บางท่านก็เพราะสงสัย อยากตามอยู่บ่เซา สงสัยอยู่บ่เซา บัดได้บัดบ่ นะครับ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ บางครั้งก็มองไม่เห็น บางครั้งก็มองเห็นนะครับ โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะ ตัวเลขโชคลาภของปู่ นะครับ ของหลวงปู่วัดหนองจิก หลวงปู่เพิ่นกะเฮ็ด ตัวเลขให้ประจำนะครับ แอดมินก็มาเป็นประจำ สังเกตเบิ่ง กันตรงที่ภูมิของเพิ่นนะครับคันมีเครื่องไหว้ แสดงว่ามีผู้โชคดี นะครับ มีผู้โชคดีเพิ่นก็นำเครื่องไหว้มาไหว้มาถวาย นะครับสำหรับวัดหนองจิกนี่นะครับ ผมก็สิมีหม่องขอโชคลาภหลายนะครับ คือจังอยู่นำต้นไม้จังซี่นะครับเนาะ เนี่ยคือจังอยู่นำต้นไม้จังซี่นะครับ พระเจ้าก็โชคดีเนาะสิมีพี่น้องโชคดี นี่หลักฐานร่องรอยการขอตัวเลขโชคลาภ นะครับ เพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นก็สิ นำผ้านะครับผ้า มาถวายเพิ่นได้ขอไว้เพิ่นบนหยังไว้เพิ่นก็สินำมาถวายจังซี่เนาะครับ นี่จังมื้อนี้พ่อเฮงก็มา ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งว่า คนที่เพิ่นโชคดีจาก ในแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละที่นี่ เพิ่นนำของมาแก้บนนำของมาไหว้จังใด นะครับ มาเบิ่งร่องรอย แล้วเราก็มาขอโชคลาภพร้อมนะครับเบิ่งร่องรอยแล้วก็ขอโชคลาภพร้อม นะครับ บางเทื่อ เราก็อาจสิมีโชคลาภนะครับ จากการเบิ่งร่องรอยเก่าของเพิ่นนะครับ นี่หม่องนี้คือจังหม่องนี้นะครับ แต่มันเบิ่งก็สิเป็น52หรือ53นะครับ52หรือ53จังซี่นะครับเนาะ นี่ร่องรอยแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็เว้าตามเนื้อผ้านะครับ ตามสายตาที่พ่อเฮงเห็น นะครับ อันนี้ใช่หรือบ่ใช่ก็บ่รู้อันนี้ คือพ่อเฮงนี่ ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า เขาเจ้าก็มีโชคลาภแบบนี้ นะครับ มันก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันแล้วแต่บาปไผ บุญมันเพิ่นว่านะครับ โชคลาภเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับนี่เลข5นะครับคันแม่นพ่อเฮงเบิ่งนะครับนี่เลข5นะครับ แต่ว่าเอามือซี่ อีกสถานที่หนึ่งนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ส่วนอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็คือ อยู่ทางพี่นะครับ อยู่ทาง กุมารจอมปลวกนะครับกุมารจอมปลวกนี่ ตัวเลขสิบ่คือเก่าปานใดนะครับ ตัวเก่าก็สิ ออกไปแล้วจังซี่ก็สิ คันเฮามาใหม่จังซี่ปู่เพิ่นส่วนมากปู่เพิ่นสิมาเบิ่งก่อนนะครับปู่เพิ่นก็สิมาเบิ่งก่อน เพิ่นก็สิ เบิ่งไว้แล้วเพิ่นก็สิมาถามทีหลังว่า เห็นเป็นตัวใดเห็นคือกันกับเพิ่นบ่นะครับ นี่หม่องนี้ก็เป็น นี่นะกุมารจอมปลวกนะครับเนาะ ปู่เพิ่นเอิ้นกุมารจอมปลวก นี่ตรงนี้ ก็เห็นก็มาส่องทุกครั้งที่มานะครับ มาส่องทุกครั้งที่มาถึงวัด มื้อนี้ก็มาส่องนำกันคือเก่านะครับว่าเราสิเห็นตัวใดนะครับ
ปู่ว่า งวดที่ผ่านมา สายบุญเพิ่นมาส่องเพิ่นเห็นอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่าง
บ่
อยู่ข้างบน
อยู่หม้องใด
ข้างบนเพิ่นว่า เขาเจ้าเห็นทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมา
นนทิยามาฮอดก่อนนะครับเพิ่นไปคุยกับปู่แล้ว
ปู่เพิ่นมาซี้อยู่หั่น
แอดมินเพิ่งจะเดินทางมาถึง มาตัวมาฮอดตะโดดหรือบ่
ฮอดได้พักหนึงละ
ถึง30นาทีบ่
เกือบ
เกือบ30นาทีเห็นบ่โอ้แสดงว่าขี่รถเร็วกว่าเฮาอยู่
จ้ะ หนูมาทางลัดเนาะ
ทางลัดใช่ บ่ งวดนี้คือบ่เห็นน้อ
กล้องหนูส่องมาหันหนูส่องทางพี่หนูเห็นเลข47อยู่ทางใดเนาะหันกล้องหนูส่อง มันอยู่ต่ำๆแต่ว่าปู่ว่าอยู่ทางเทิงงวดนี้บ่มีมีอยู่จุดนี้ปู่ว่า
อยู่ต่ำๆบ่
กับ หม้องใดเนาะ
ต้องหาเบิ่งซะก่อนนะครับ
แถวนี้ล่ะหนูเห็นหัน47มันหัน
นนทิยา เพิ่นว่า เพิ่นเห็น47เดี๋ยวเด้อบัดทีนี้พ่อหิงขอเบิ่งก่อน มันก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นหม่องนี้นะครับที่เพิ่นว่าเพิ่นเห็น47นะครับ4อยู่บน7อยู่ล่างนะครับ อาจจะเห็นบ่คือกันเด้อครับเด้อ นนทิยาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่จุดนี้เป็น47เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิ เบิ่งซะก่อนนะครับ ส่องมึงอีกซะก่อน ดวงคนเราไม่เท่ากันแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ บางครั้งบางคราวก็โชคดีผู้ละอย่างก็มี บางคนโชคดีตัวสองตัวล่างบางคนก็โชคดี คู่ทั้งเทิงอีกต่างหากจังซี่ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเบิ่งนำนะครับ พี่น้องก็ส่องไปนำกันเด้อครับเด้อ โชคลาภนี่บ่มีผู้ใด กำหนดให้ผู้ใดได้นะครับเด้อ เป็นส่วนบุคคลนะครับบางเทื่อเฮาก็เห็นบางเทื่อเฮาก็บ่เห็น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเฮา สาธุภูมิเจ้าที่ ปู่ย่าตายายก็ได้ เปิดหูเปิดตาลูกหลานให้มองเห็นโชคลาภเด้อ เอาตัวเลขโชคลาภให้ลูกหลานเบิ่งให้ลูกหลานเห็นให้ลูกหลานได้นำไป เสี่ยงโชคลาภให้ลูกหลานได้โชคดีเด้อ เมตตาลูกหลานเด้อปู่เอ้ย พี่น้องก็ส่องนะครับเด้อส่องไปนำกัน มื้อนี้เป็นหยังเนาะพ่อเฮงคือเหลียวเห็นแต่แบบนี้เนาะ ตรงนี้คือเลข2นะครับ คล้ายๆเลข2ตรงนี้คล้ายๆเลข5นะครับ25แต่ว่าเหนือขึ้นมานี่เป็น26นะครับ26นะครับนี่ก็25นะครับ พ่อเฮงเห็นเป็น26กับ25นะครับเด้อ26กับ25นะครับเดี๋ยวผมเสียวไม้ซี่ซะก่อนโอ้ยโทษเด้อ <laughs> เห็นบ่คือกันนะครับเห็นบ่คือกันนี่ครับเลข2นะครับ พอเฮงเห็นเป็นเลข2อันนี้เห็นเป็นเลข5นะครับอันนี้เป็นเลข2อันนี้เป็นเลข6นะครับ ก็จะเห็นเป็น25กับ26แต่ว่าพี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดครับ ก็ อยู่กับพี่น้องนะครับเด้อ บ่ต้องตามพ่อเฮงก็ได้นะครับ บ่ต้องตามพ่อเฮงก็ได้เอาตามสายตาตามเนื้อผ้าเลยนะครับ เมื่อตามสายตาเจ้าของ แอดมินก็เว้าตาม เนื้อผ้าเว้าตามสายตาที่เห็นนะครับ พี่น้อง ส่องนิ่งๆก่อนนะครับ มือก็สั่นบ่มีหม่องตั้งนะครับ ไม้กันสั่นบ่ได้ใช้นะครับใช้ไม้เซลฟี่เพราะย่างเข้าใกล้บ่ได้นะครับ จอมปลวกก็รู้สึกว่าจะเป็นจอมปลวกใหญ่คือกันนะครับ ต้องใช้ไม้เซลฟี่นะครับ จึงค่อย ยื่นออกมาได้26กับ25นะครับเด้อหม่องที่พ่อเฮงเห็นอยู่นี่นะครับ พ่อเฮงก็ชี้ให้เบิ่งแล้วนะครับเด้อ นี่ครับเลข2นะครับอันนี้เลข5ทั้งหลังนะครับอันนี้เลข2อันนี้เลข6ทั้งหลังนะครับ เอา ขอให้พี่น้องโชคดีครับเฮงๆรวยๆไปนำกันพี่น้องเห็นตัวใดก็ลองไปเสี่ยงโชคลาภเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเฮาก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอ นะครับ ใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้ออกบ่ออกมาบ่มาก็บ่มีผู้ใดรู้จัก นะครับก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวง กับบุญวาสนาของเฮา ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามแตะที่ละครั้งไว้พี่น้องจะได้ตามได้ ทุกคลิปที่พ่อเฮงได้อัปโหลดคลิปนะครับพี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับโชคหมานโชคหมานครับผมสวัสดีครับ